ยับยั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องฟิวซาเรียมในทุเรียนไม่ว่าจะเป็นระยะดอกไม่ระยะใบหรือใต้ท้องกิ่งต่างๆ สวัสดีครับผมโค้ชตู่ All About Durian ทุกคนบนโลกต้องได้กินทุเรียนไทยวันนี้ผมมารีวิวกลุ่มสารซึ่งอยู่กลุ่ม 11 ชื่อคาบิโอเป็นยาที่นำเข้ามาจากเยอรมันในแหล่งของบาฟคาบิโอเป็นยากลุ่ม 11 ไพราโคสโตบินยับยั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องฟิวซาเรียมในทุเรียนไม่ว่าจะเป็นระยะดอกไม่ระยะใบหรือใต้ท้องกิ่งต่างๆ อัตราการใช้ตัวคาบิโออยู่ที่ 100 ซีซีถึง 150 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ฉีดเพื่อป้องกันกำจัดฟิวซาเรียมในทุเรียน และยังมีการป้องกันกำจัดใบตรงใบติดราดงราดำแอนแทรคโนดได้กว้างมากชนิดนอกเหนือจากป้องกันกำจัดฟิวซาเรียมคาบิโอเป็นยาเกรดสูง special นำเข้าจากเยอรมันแหล่งบาฟโค้ชตู่แนะนำให้เกษตรกรนำไปใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงใบอ่อนผลอ่อนดอกอ่อนต่างๆ ลดปัญหาเรื่องโรคได้กว้างมากชนิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟิวซาเรียมครับทุกคนบนโลกต้องได้กินทุเรียนไทยแนะนำให้ใช้ตัวคาบิโอลดปัญหาเรื่องโรคในแปลงทุเรียนครับโค้ชตู่แนะนำครับทุกคนบนโลกต้องได้กินทุเรียนไทยครับใช้คาบิโอครับมี2ขนาด